เพิ่มไปอีก
เป็น70
แล้วก็ ค่าเสียเวลาครับที่ผมรอ สินสงครามเอาเท่าไหร่ครับคุณเสนอมา
งั้น
ผมจะเอาตามความพอใจของผม
ผมว่าเอาเป็นอันดับผมไปเลยดีกว่าครับ
ไม่เอาผมไม่อยากได้อันดับเลยผมไม่อยากได้
มันต้องชิงกันอยู่แล้วครับอันนั้นน่ะ
มันง่ายไปอันดับ
ผมไม่
เดี๋ยวผมคุยเองเดี๋ยวผมคุยเอง
จริง ๆ ในหัวข้อ
เดินอุ้ม
ครับ JK
ต้องแยกเป็นสองกลุ่มนะ JK กับ
อ่า
กลุ่มหนึ่ง
ขอค่าเสียเวลาด้วยครับ
คุยตรงนี้หน่อยคนนึง
ถ้าเราไม่ได้นัดกันเนี่ยครับว่า3 ทุ่ม
ผมนัดนะหน้าโรงพยาบาลครับผมนัดน้องคุณไปแล้วนะ น้องคุณไม่ได้บอกเหรอครับผมบอกว่าวันนี้คุยกันตอน3 ทุ่ม
ไม่ได้บอกเลยครับ ผมคุยกับอาเธอร์ที่บ้านวันนั้นจำได้ไหมครับที่ชุบ
ไม่ครับไม่วันนี้ผมมาเจอน้องคุณที่โรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวเราคุยกัน3 ทุ่มนะครับเอเลส ใช่คุณไปถามน้องคุณได้ครับผมเห็นน้องคุณโดนลูปอยู่ที่โรงพยาบาลอะ
แต่ไม่มีใครแจ้งเลยครับ แต่คือ
นั่นแหละครับตามนั้นคุณก็ต้องโทษคนของคุณนะครับไม่ใช่โทษผมครับ
ใครจะแจ้งไม่แจ้งไม่รู้ครับแต่เมื่อกี้คุยกันแล้วว่านาทีละเท่าไหร่ก็คือเมื่อกี้มันตกลงกันไปแล้วครับ
ไม่แต่คือน้องผมตอนที่โทรมาหาผมมัน3 ทุ่ม 3 นาทีอะน้องผมอยู่หน้าทีซีแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะครับ ผมขอคนที่คุยได้ครับน้องคุณคุยไม่ได้
นะครับ ถามอะไรไปก็บอกคุยไม่ได้ครับตัดสินใจไม่ได้ครับเมื่อกี้ถามเลยประโยคแรกเลยคุยกับคุณได้ไหมอ๋อคุยกับผมไม่ได้ครับเมื่อกี้เอเลสตอบมาแบบนั้นเลย
งั้นเดี๋ยวเรื่องค่าเสียเวลาเดี๋ยวค่อยทีหลังดีกว่าครับเอาเรื่องตีก่อนดีกว่าเพราะว่า เหมือนแบบเข้าใจกันไม่ตรงกันนะครับ
เคลียร์ไม่ลงก็คงต้องไอ้นี่ละ
อันนี้ผมพูดถูกไหมครับเพราะว่าวันนั้นน่ะวันที่
อะไรเนาะ
วันที่ JK เรียกผมครั้งแรกเรื่อง DMH เนี่ยก็คือเรื่องยากันถูกไหมครับ
พี่เคเขาบอกว่ารถเราแอร์โคตรร้อนนะพี่
ครับผมว่าไง
แล้วก็ทีนี้
เขาบอกรถเราแอร์โคตร
ลุงอยากได้ค่าเสียเวลาค่าเสียหายที่ผมขายยากันให้ DMH
ครึ่ง
กับมันกลายว่าผมก็เลือกบอกว่างั้นเปลี่ยน เป็นตีได้ไหม ลุงก็พูดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นตีขอไปชิงอันดับ อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
แต่อันดับเขายังไม่ได้จัดครับ
แต่ตอนนั้นคือจ่าเฉย ทีซีเฉยเขา รับปากอ่ะเป็นมันเป็นหมอว่าจะเร่งออกกฎมาให้ตีอ่ะ
แล้วมาอย่างครับ
ทีซีครับอันนี้จับอันดับมายังครับ
ยังไม่มาค่ะมาหลัง3 ปี
คือแล้วทีนี้ผมก็เลยมาคุยกับเป๊ปซี่อีกรอบหนึ่งตรงนี้จำได้ไหมครับเป๊ปซี่ตรง
จำได้
นั่นแหละครับ
คุณคุยว่าอะไรพูดมาเลยวันนั้นผมจำได้ว่าประโยคพูดว่าอะไร
คือผมคุยว่า ผมจะมาถามเรื่องที่ว่าเราจะตีกันกับเป๊ปซี่ว่า เราจะตีกันเท่าไหร่กี่ใบยังไงดีเพราะว่ากฎ TC มันยังไม่ออก แล้วผมก็ตกลงกับเป๊ปซี่ว่างั้นเดี๋ยวเราจะรอจนรอหลังวันที่3วันที่ประมาณวันที่3ถึงวันที่5เดี๋ยวจะคุยกัน
บอกว่าประมาณช่วงวันที่3 จะคุยกันแล้วคุณจะไปเล่นกับแก๊งอื่นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ครับ
คือ
ใช่แล้วคุณจะไปเล่นกับแก๊งอื่นก่อน
ผมพูดมาว่า
ประเด็นคือหลังจากวันนั้นน่ะที่คุณคุยกับผมคุณก็มาคุยกับอาเธอร์ต่อว่าน่าจะจบกับพฤษภาวันที่3คุณพูดถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกปะ
ผมอันนั้นผมไม่ได้พูดครับ อันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมเนี่ยแหละคนคุยแล้วทีเนี้ยผมพูดหน้าบ้านกับอาเธอร์ว่าเดี๋ยวผมมีตีนะผมไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตานะครับผมพอดีมันมีเรื่องที่มันผิดใจกัน
แล้วคุณนัดกับอาเธอร์ไปคุยว่าจบวันที่เท่าไหร่ล่ะ
คือผมไม่ได้พูดว่าจบวันที่เท่าไหร่ครับคือผม
เขาบอกว่าแกโกหกอาเธอร์
ไม่ได้บอกว่าโกหกครับ
นะ
แต่ทีนี้ฟังก่อนครับฟังก่อนคือผมพูดกับอาเธอร์ว่าเดี๋ยวผมมีตีกับพฤษภานะครับแล้วอาเธอร์ก็บอกโอเคครับแล้วอาเธอร์ก็ถามว่าเล่นกี่ใบ ผมก็บอกว่า30ครับ แล้วพี่สกอตกับอาเธอร์ก็พูดว่าโอ้ย30ใบจบทันอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยววันที่3เราค่อยคุยกัน
ก็น่าจะจบก่อนวันที่3ไม่ใช่เหรอครับ
คือถ้ามันเป็น
ใช่ไหม แล้วเนี่ย
ปลด limit
คุณ
ถ้ามันเป็นปลด limit คือมันก็อย่างที่อาเธอร์กล่าวแล้วครับ
ปัญหาของใครครับอันเนี้ย
คือเข้าใจครับว่ามันไม่ใช่ปัญหาของ JK แต่คือ
ใช่ครับมันไม่ใช่ปัญหาของผมมันคือปัญหาของคุณครับ
แต่คือตอนนี้มันคือ เรื่องที่ผมตกลงกับลุงไว้คือชิงอันดับครับ
แล้วมันมีไหมครับ
ก็งั้นก็คงงั้นผมว่าเราน่าจะต้องรอครับ
รอเลยครับผมไม่รอนะอันนี้ผมไม่รอละคือวันที่3คือเราคุยแล้วว่าจะตีอ่ะ ผมไม่รอครับ
จันดักค่อยกลับมาหวดกันอีกทีแล้วกัน
ผมคงไม่หวดแล้วล่ะครับจานดับ
คือก็หวดตอนเนี้ย
มันก็ตอนนี้เลย
ปัญหาของใครครับมันไม่ใช่ปัญหาของผมนะ
คือวันนั้นคุยกันเรื่องที่เรื่องจากการ1 2คือเรื่องจัดระดับใช่ไหมถ้าหากว่าบอกว่าจะรอจัดระดับเนี่ยจัดระดับ มันคงค่อยใส่กันอีกทีหนึ่งแต่ในวันนี้ประเด็นหลัก
กี่ใบครับกี่ใบกี่ใบว่ามาผมให้คุณเสนอ
ไม่ครับไม่ครับอันนี้คือมันคือเรื่องมันคือ point เดียวกันครับ
กี่ใบครับกี่ใบกี่ใบเสนอมา
ผมไหวแค่30ครับ
เมื่อวานคุณยิงยางยิงน้องผมอะ3 นัด
เจอยู่ไหน
ยิงที่ไหน
พี่เจไหน
เจไหนเจมาดิ
เจอยู่ไหน
ที่โดนยิงยางอ่ะ
น้องบอกว่าคุณยิงไป3 นัดอะผมขอเพิ่มนัดละ10 ใบ
ผมไม่ไหวจริงครับ
ยิงทำไมอ่ะ
ยิงทำไม
ยิงที่ไหนครับ
เดี๋ยวรอน้องผมแป๊บนึง
แหกคุกมาก
แหกคุกครับแหกคุกแหกคุก
โอเค
ลุงสั่งรันแล้วนะครับ5555
30 ใบผมมันน้อยไปดิ คุณแบบ ผิดคำพูดกับผมอะ วันที่3มันก็จะตีกันไม่ใช่หรอนี่คุณยังไม่จบเลยแล้วเนี่ยให้ผมนั่งรออีกเนี่ยพวกคนในแก๊งผมก็นั่งรอนะครับให้ผมรออะไรอีกอะ คุณจะเอาอะไรอีกครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งรอพวกคุณนะ
ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับ
เจ๊พูดดิ
โดนยิงยางเหรอ
มันยิงที่ไหน
เจโดนยิงกี่ล้อนะ
ที่ยิงยางผมอะ4 นัดอะ
ที่ไหน
ที่อะไรครับ
เอา4 นัด
ไอ้
เพิ่มมา1 นัด
ทะเลทรายอะครับกระดาษอะครับผมแหกคุกอยู่อะถามน้องคุณดีน้องคุณยิงผมอะผมก็เลยลงมาถามว่ายิงทำไม
รถอะไรครับรถอะไร
รถอะไรผมจำไม่ได้หรอครับรถอะไร
อันนี้ต้องให้ผมจำเอาปืนบวก
คือผม
ห้ามายิงหน้าต่อหน้า
คือผมจ้าง JK แหกคุกอยู่อะผมว่ามันไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องไปยิงอะ
ก็ผมส่งพฤษภาไงครับพอเขาลงตีพวกคุณ
ตอน ตอนผมยังขึ้นคันเดียวกับพฤษภาอยู่เลย
อ้าวคุณก็ลองถามน้องคุณสิครับ
นี่จะบอกว่าน้องผม
น้องผมโกหก
คือจะบอกว่าผมโกหกทำไมครับผมโกหกแล้วผมได้อะไรอะ
อีกแล้ว
เฮ้ยหาคนพิงหลังให้หน่อยเว้ย
มางั้น JK ว่ามาเลยครับกี่ใบคือผมเสนอได้แค่30
10
นัดละ10 ใบครับ เพิ่มไปอีก
เป็น70
แล้วก็ค่าเสียเวลาครับที่ผมรอสินสงครามเอาเท่าไหร่ครับคุณเสนอมา
งั้น
ผมจะเอาตามความพอใจของผม
ผมว่าเอาเป็นอันดับผมไปเลยดีกว่าครับ
ไม่
ไม่เอาผมไม่อยากได้อันดับเลยผมไม่อยากได้ผมไม่อยากได้
มันต้องชิงกันอยู่แล้วครับอันนั้นน่ะ
มันง่ายไปอันดับ
ผมไม่
เดี๋ยวผมคุยเองเดี๋ยวผมคุยเอง
จริงๆในหัวข้อเรื่องที่เราจะตีกันมันเป็นเพราะว่าลุงอยากได้อันดับด้วยครับ
แต่มันยังไม่มีไงครับแล้ววันนี้มันเป็นวันที่เราจะต้องตีกัน
ก็นั่นแหละครับคือสุดท้ายแล้วต่อให้ถ้าเกิดมันมีขึ้นมา ก็ตัดช้อยผมไปได้
แต่มันมีไหมอะแต่มันมีไหม
ก็คือนั่นแหละครับก็คือถ้ามันมีช้อย
แล้วผมถามว่ามันมีไหมครับมีไหม
ก็มันไม่มีไงครับ
ใช่ครับก็นี่ไงก็ผมจะตีนี่ไงให้ผมรอเลยครับ
ก็ผมสาม
อันนี้จะให้ประเคนอะไรครับจะให้รออะไรอีก
ไม่ต้องประเคนอะไรแล้วครับคือผมยอมอยู่แล้วแต่ว่าผมก็พูดตามตรงว่าผมไหวแค่30
ก็นี่ไงยิงยางครับยิงน้องผมอะ4 นัดอะเพิ่มไปดินัดละ10 ใบ
ผมไหวแค่30จริงๆครับ
หนึ่งนะทีซีครับอันนี้มันจะตัดสินไงได้อะเอาไหวแค่นั้นนะผมจะไปอีก30 ใบอะ
เรื่องอันดับผมไม่ได้สนใจครับผมไม่ได้อยากได้ แต่ไม่ต้องมายื่นอันดับให้ผมหรอกนู่นนี่นั่นอะผมไม่อยากเอา ผมหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับอันดับอะ แต่ผมอยากตีอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้เตอร์พี่แฟนคนหนึ่งได้คุยกับลุง เขาว่านอนสอนง่ายเองป่าวะเขาเอ็นดูเองเขาป่าวะไอ้หนุ่ม
อ่ะยังไงนะครับ
เขาเอ็นดูเองครับเปล่าวะตอนที่คุยกับลุงอะเห็นบอกว่าเอ่ยขึ้นมาว่าคุยกับลุงอะเขาอยากได้อันดับ
ใช่ครับคือไม่ได้ก็คุยตรงนี้เลยครับตรงนี้คือ
เขาเอ็นดูเองป่ะเขาเอ็นดูเองป่ะวันนั้นข้าก็อยู่แต่ข้าวิ่งเล่นอยู่วะเที่ยวเล่นอยู่
ผมก็ไม่รู้ว่าในบริบทตรงนั้นเขาเอ็นดูผมไหมอะคือผมเขาบอกว่าเขาอยากได้อันดับเจ็ดเทพที่ผมถืออยู่เฉยๆครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเอ็นดูหรือเปล่า
คือเองอยากได้กี่ใบ30 ใบ
คือผมไหวแค่30ครับเพราะเนี่ยกับพฤษภาผมก็โดนไป30ถ้าผมแบบไปอีก60-70ใบผมว่าพวกผมไม่ไหวครับ
ปัญหาของใครครับ
มันก็ถูกครับว่าที่มันเป็นปัญหาของผมแต่คือผมไม่ไหวจริงๆ
ใช่คุณแบบรับปากแบบ มั่วๆครับ แล้วคุณก็ไม่จบตามวันที่วันนั้นเราคุยกันหน้าบ้านอ่ะ ครับคุณบอกว่าคาดว่าน่าจะจบวันที่3ถูกไหมผมถามวันนั้นผมก็ถามคุณนะว่าจบวันที่3ไหมเขาบอกคาดว่าน่าจะจบแต่พอวันนี้มาไม่จบแล้วให้ผมมารอกันอีกอันนี้ผมได้อะไรมาครับผมไม่ได้เลยนะแล้วผมต้องมานั่งรออีกเนี่ยรอพวกคุณเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้ว
นี่พี่ขออนุญาต
คุณก็ยิงยางน้องผมอีกอะ อันนี้ผมได้อะไรบ้างเนี่ยจากคุณอะ
คือผมขออนุญาตครับวันนั้นอ่ะทางเราเสนอไปเพื่อเรียกเงินคุณนะเว้ยคุณก็บอกไม่เอา
อ๋อผมจำได้แล้ววันนั้นอ่ะลุงเขาอยากได้ตังค์
ใช่ลุง
อยากตีใช่ไหม
อยากตีเองพูดมาเอง
แต่
ตี
วันนั้น
เลือกอะไรก็ไม่เอา
จำได้แล้วว่าลุงเขาก็พูดน้ำเสียงดีอยู่กับพวกเอง
เขาใจวันนั้นเขาอารมณ์ดี
ติดใจอะไรหรอก
ไม่คืออันนั้นผมเข้าใจครับเซิร์ชแต่หมายถึงว่า คือ พอผมเลือกพอผมบอกลุงว่าเปลี่ยนเป็นตีได้ไหม ก็คือผมก็แบบตีกันสัก30ใบ40ใบแล้วทีนี้ ในตรงนั้นอ่ะลุงก็เลยเสนอมาว่าพูดกับ TC มาว่าแบบถ้าตีกันเนี่ยคืออยากได้อันดับด้วย
ก็
เอางี้
ไม่ต้องพูดอะไรให้เยอะหรอครับ
ไอ้เตอร์พี่ขอแล้วกัน
ได้พี่
พี่อยู่แล้วกันพี่อยู่ด้วยวันนั้นอ่ะเอางี้ขอ40ใบเพราะว่าน้องพี่มันอยากเล่นเธออยากได้กี่ใบนะ
ตอนแรกผมอาจจะ
70ไง
ตอนแรกมัน70
อยากเล่น70ใช่ไหมอ่ะพี่ขอ40ใบได้ไหมแล้วก็เสนออีกอันนึงคือเอาไอ้เนี่ยมาเป็นยามหน้าบ้าน2 วันถ้าแพ้อะ หน้ามันเหมือนลุงดิ ซื้อแบบซื้อกระโปรงกาแฟซื้ออะไรอย่างเงี้ย
น้องมันไม่มีเวลาครับอันนี้ผมพูดก่อนเลยว่าหมายถึงว่า
วันไหนก็วันนั้นดิมันก็นับเวลาเอาใช่ไหม โอ้นี่หยวนให้สุดแล้วนะ
ได้ครับได้แต่ว่าแป๊บนึงนะครับคือแล้วถ้าผมให้น้องผมไปเป็นยามเนี่ยแล้วสินสงครามนี่มีไหมครับ
เอ้ยโอ้มันต้องมีอยู่แล้วแต่อันลดให้ได้ตอนนั้นลุงเขาอยากได้เท่าไหร่ลุงเขาได้บอกมาที่เขาบอก
ไม่ได้บอกครับ
เราลองเสนอมา
อยากได้ตังค์ไหม
เสนอมา
ลองเสนอมาว่าไหว
ผมจะเอาตามที่ผมพอใจ
อันนี้พวกผมเริ่มยิ้มกันแล้วนะ
10 ล้านครับ
น่าฟังโอ้
โอ้ยพูดอย่างนี้หน้าบึ้งเลยพูดอย่างนี้หน้าบึ้งเลย
เดี๋ยวเลย
เธอหน้าเองไม่ค่อยยิ้มเลยว่ะ
น้อยไปครับน้อยไป
เท่าไหร่นะไม่ได้
โอ้ยพอแล้วไอ้เธอไอ้ตัด
เท่าไหร่วะเขาบอกเท่าไหร่
ไม่ค่อยปลื้มนะยิ้มไม่ค่อยออกนะ
เอาเท่าไหร่นะ10 ล้านเหรอ
ใช่ครับ
งั้น
คือ10 ล้านแล้วก็บวกกับน้องผมไปเป็นยาม
ค่าเสียเวลาด้วยนะครับที่ให้พวกผมรอเนี่ย บวกค่าเสียเวลาไปด้วยครับไปรวมกับสินสงคราม คุณมาตอนไม่ใช่10 นาที คุณมาตอน25ป่ะ
21
21 22
21 22เท่าไหร่วะ
นาที200,000 2 ล้าน 2 ล้าน 2
2 ล้าน 4เปล่า22
2 ล้านเบ็ดเสร็จ13 ล้านโอเคไหมล่ะ
13 ล้านครับ
12ได้ไหมครับ ถ้า12ได้ผมดิวเลยตรงนี้40ใบ12 ล้านแล้วก็ส่งให้น้องไปเป็นยาม
พี่ขอ10 ล้านแล้วกันเชื่อพี่ดิให้มันเถอะ10 ล้าน
ได้ครับพี่ได้
ว่าคุณมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไดมอนด์เฮดอ่ะมันก็แค่ต้องทำใช่ไหมตอนนั้นอ่ะใช่ไหมเอเลส
ใช่ครับ
ทำใช่ป่ะเพราะว่าเองติดสัญญากับมันไว้ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้โกหกกันนะถูกต้องไหม
ไม่ได้โกหกเลยครับ ผมพูดด้วยความสัตย์จริงคือ ถ้าผมพูดตรงๆว่าผมกับ Diamond Head คือ ก็อย่างที่รู้ครับ ผมค้าไปเขามันก็เพราะว่าสีสูทตรง hood ตอนแรกผมไปขอเขาใช้สีขาวในตอนที่เขาใช้สูทขาวอยู่ แล้วเขาก็ให้ผมใช้ผมก็เลยแบบตอบแทนเขาด้วยการแบบ รับแต่ผมรับเงินแดงเขามานะครับไม่ได้แบบค้าให้ฟรีแล้วมันก็มีอาจจะมีโบนัสนิดหน่อย แต่คือมันเป็นธุรกิจกัน ครับ
เออ10 ล้านอ่ะ10 ล้านแล้วก็40 ใบแล้วก็ไอ้หนุ่มนั่นมาเป็นยาม2 วัน
ไอ้แบ็คว่าไงน้อง
โอเคครับโอเคครับ
GT
นี่คือเคลียร์กันลงตัวนะครับ40ใบ 10M ปลด limit เลยไหมครับ เราตีวันไหนครับตีกันวันไหนครับ
ไม่ อันนี้ผมคือจะตีวันไหนครับผมเหลืออีกไม่กี่ใบก็จบกับพฤษภาแล้วครับ JK
ตีเสร็จก็เริ่มเลยครับ
ตีเสร็จเริ่มเลยใช่ไหมครับวันนี้เลยใช่ไหม
เพราะว่าน้องผมอยากเล่นอ๋อ
งั้นเอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมขอ delay ชั่วโมงหนึ่งหลังตีเสร็จ
ขอเวลาตรงตัวได้ไหมจะได้ทำสัญญาแล้วก็
ผมก็บอกไม่ได้ว่า จะจบเมื่อไหร่ทีซีเพราะ
เหลือกี่ใบอะกับพฤษภา
น่าจะ4 ใบครับ
4 ใบแล้วตอนนี้เคสขึ้นเยอะไหมอะ
เห็นมีอยู่เคสเดียวครับ
ไปสักพักเลยอะชั่วโมง2 ชั่วโมง
3 เคสไม่ง่าย
ๆมีแก๊งเดียว
ตำรวจเยอะป่ะ
เหลือแก๊งเดียวแล้วตีกันเนี่ยเอแซจบไป
เที่ยงคืนอ่ะมันจะเสร็จไหม
ก็อย่านานแล้วครับผมไม่อยากรอ
โอเคครับเดี๋ยวรอ
ไม่อันนี้คือผมว่าเรากำหนดเป็นช่วงเวลาเดินได้ไหมครับ เพราะว่า
คุณจบตอนไหนครับ จะจบตอนไหนอ่ะ
ถ้าผมกำหนดไปคุณยังไม่จบล่ะ
คืออันนี้เอางี้ผมพูดแบบนี้ได้ไหมครับคือถ้าสมมติผมจบเนี่ย ขอ delay แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วเริ่มต่อได้เลย
คุณเหลือไว้ใบหนึ่งพรุ่งนี้ยังไม่จบล่ะ
ผมไม่สามารถผมคงไม่เหลือไว้ใบหนึ่งอยู่แล้วครับผมก็เต็มที่อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าคือถ้าผมจบปุ๊บ แต่ถ้ามันเป็นจบแบบคืนนี้มันดึกเกินอะไรเงี้ยคือพรุ่งนี้6 โมงก็เริ่มได้เลยเอายังไงดีครับ หรือว่าจะแบบเป๊ะๆชัวร์ๆก็พรุ่งนี้6 โมงคืนนี้ผมจะได้แบบ เล่นให้มันเต็มที่แล้วก็จะได้จบแล้วพรุ่งนี้6 โมงเราจะได้เริ่มใส่กันต่อเลย มันจะได้แบบไม่ต้อง แบบให้รอว่าแบบจะให้ลุ้นกันว่าจะจบตอนไหน นี่ผมกำหนดเวลาไปเลยว่า
แต่เธอเลย
คาดว่าจบได้กี่โมงครับวันเนี้ย
ผม
บอกไม่ได้เธอ
ผมว่ามันบอกไม่ได้ที่เหลือเท่าไหร่ครับ
4 เคสอ่ะ4 เคส
เหลือเคสเดียวครับผมถามทีแล้วเหลือเคสเดียว
เหลือเคสเดียวครับเหลือเคสเดียว
ถ้าเหลือเคสเดียว
5 ทุ่มเริ่ม
ก็น่าจะ5 ทุ่ม เริ่มได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน5 ทุ่ม
ได้ครับก็ปลด limit เลยนะครับ
ได้ครับได้ปลด limit เลย
โอเคครับ
ที่ทำสัญญาแล้ว
ทำสัญญานะครับทีซี
5 ทุ่มเลย
ครับ
ไอ้แบงค์ไม่ได้ดีแบงค์
ขาดอีกใบเดียวเขาเล่น40 ใบ
40 ใบ เรามีรถกันไหม กูถามแค่นี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเคลียร์เดี๋ยวเจอกันบ้านเดี๋ยวเจอกันบ้านเดี๋ยวเจอกันบ้านอีกทีนึง เดี๋ยวเราทำสัญญาเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
เลยครับ เริ่ม ทุ่ม
เอ้ยแล้วเขายังไม่ได้คุยเรื่องย้ำเรื่องจูนเรื่องอะไร
เอออาเธอร์ครับ
อันนี้คือ5 ทุ่มนะครับ
ครับว่าไงครับ
แล้วถ้าสมมติ5 ทุ่มยังไม่จบเหรอครับ หมายถึงอันนี้ผมพูดในกรณีที่มันอาจจะแบบ
กดลิมิตย้ำจูนหรือเปล่า
เขาเนี่ย มันไม่สามารถจบได้
เรื่องจูนด้วยนะ
5 ทุ่มไหมครับ
จูนรถย้ำไหมครับจูนรถย้ำรถไหม
ไม่ย้ำไม่ย้ำไม่จูนก็ได้ครับไม่ถอดของแต่งรถด้วยครับ
โอเคครับโอเคโอเคนึกว่าจะเอา
ไม่เอาครับไม่เอา
ถ้าไม่จบ5 ทุ่มเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าไม่จบ5 ทุ่มก็พรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้
ได้ครับพรุ่งนี้
แต่เป็นไปได้ผมอยากให้จบวันนี้นะครับผมอยากให้จบวันนี้
อ่ะได้ครับเพราะถ้ามันเหลือใบเดียวผมว่ามันน่าจะจบแหละ
ได้ครับได้
งั้นเอางี้ไหมครับคือ standard ยืนพื้นไปก่อนว่า5 ทุ่มแต่ถ้า5 ทุ่มไม่จบก็เป็นพรุ่งนี้6 โมงเลยไหมครับ คือจะได้แบบตัดให้ TC ทำสัญญาให้มันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรไปเลยว่า
ได้
ได้ครับ
ให้มันรีของอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ครับมันขอพวกเนี้ยมันไม่พร้อมอ่ะ ผมว่าใจผมอยากกระทืบมันใจแทบขาดไอ้เหี้ย สัตว์ <laughs> อยากกระทืบมันใจแทบขาดไอ้เหี้ย
ต้องจ่ายสิ้นเดือนใน900,000ไม่ได้ปาเลย
พรุ่งนี้วอลบ้านว่ะ6 โมง
เป็นวันที่4 6 โมงใช่ไหม พี่ป๊อกวันที่4 6 โมงใช่ไหม
เจ็ตมันไม่มีไฟเว้ยมันบอกว่ามันที่มันเล่นพรุ่งนี้ว่ามันอยากเล่น roleplay วันนี้มันบอกกูเงี้ยแต่ที่เด็กกูเงี้ย
ไม่เป็นไรตี6 โมงก็ได้ครับตี6 โมงก็ได้ตี6 โมงก็ได้ครับตี6 โมงไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเล่นแต่ roleplay เหี้ย โอ้เหี้ยเลย
มีใครเชื่อมึงเหรอเพื่อนแกพูดอะไร
แล้วแต่กูไม่รู้เลยนะดูไหม
เรื่องของมึงเรื่องของมึง
ดูไหมเอาไหม
6 โมงคนมาเหรอมาคนมา
รับแหล่ไอ้เหี้ย
ไงก็มาครับ
นกกระแตแว่แวดอ่ะ อันนี้เขาเริ่มกี่โมงวะ
5 ทุ่มเพื่อน ทำไมเพื่อนจะไป
6 โมงมีเชื่อผมมีครับมีไม่มีใครปล่อยเพื่อนโดนหรอกเชื่อผมดิ
ไปครับกระสุน
เหรอ เหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วใครพระมาอยู่ในหน้าจอกูปะเนี่ยเอาแบลลี่นี่ว่ะสัตว์ตกใจหมด
คุณเจเคกระเป๋าอะไรนะ
662ครับ662 คุณทีซีครับทีซี
หืม
ได้เอา ให้ได้เอาได้ใส่ชื่อของคนที่เอเลสมาไว้หน้าบ้านไหมครับอันเนี้ยเราไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่ค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นทีซีรับรู้แต่ว่าระบุในสัญญาไม่ได้
โอเคถือว่าทีซีรับรู้นะครับอันนี้
ครับ
โอเคครับโอเค3 5 ทุ่ม
คือยังไงนะครับ
4ก็ที่คุยไว้ไงครับที่จะให้ไปยืนหน้าบ้านเป็นยามอ่ะ
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้คือจะให้เป็นยืนหน้าบ้านในเงื่อนไขเงื่อนไขอะไรคะถ้าเขาแพ้เหรอ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ถ้าผมแพ้หมายถึงว่าถ้าผมแพ้
กระเป๋าอะไรครับ
569ครับ
ขอบคุณครับ ไปกันดีกว่าทุกคน ขอโทษนะครับถ้าผมแบบผมอะไรที่แบบหลุดอะไรเงี้ยผมมือใหม่ครับพี่ ค่อยๆค่อยๆหาประสบการณ์ไปครับ <laughs> เฮียเขินว่ะ